ขายชาไทยยังไงให้ได้100 ล้าน บทเรียนธุรกิจที่ไม่ควรพลาดครับ จุดเริ่มต้นของการันแบรนด์ชาไทยพรีเมียมเนี่ยเริ่มจากคุณรัฐธนภักดิ์สิริประภาเจริญครับ เธอสังเกตว่าคุณแม่เนี่ยชอบดื่มชาไทยมาก ถึงขนาดที่ไปหาใบชาเองจากหลาย ๆ ที่แล้วก็เอามา blend สูตรเองจนได้รสชาติที่ชอบ เธอก็เลยเติบโตมาพร้อมกับการกินชาไทยสูตรของครอบครัว ที่ต่อมาเนี่ยกลายเป็น welcome drink ประจำบ้านที่ใครมาเยี่ยมก็ต้องได้ลองครับ และมันกลายเป็นธุรกิจได้ไงคือแบบนี้นะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็มีคนที่เคยกินชาสูตรของบ้านคุณรัฐเขาติดต่อมาขอซื้อถึง 400 ขวดครับ เธอก็เลยเริ่มเอะครับว่าคนอื่นเนี่ยก็อาจจะชอบดื่มชาไทยแบบนี้เหมือนกัน แต่ key สำคัญคือตรงนี้ครับ พอเธอได้เบาะแสมาแล้วเนี่ยแทนที่จะเร่งรีบไปเปิดธุรกิจ เธอกลับคิดรอบคอบกว่านั้นครับว่าสิ่งที่เธอคิดเนี่ยไม่ได้คิดไปเอง ก็เลยเลือกใช้เวลากับการ research เพื่อหาคำตอบ 2 ข้อนี้ครับ 1 คือตลาดชาไทยเนี่ยมีช่องว่างจริงหรือเปล่า และ 2 คือลูกค้ายอมจ่ายแพงกว่าปกติเพื่ออะไร และคำตอบที่เธอได้เนี่ยมันเซอร์ไพรส์มาก ๆ เพราะคนรักชาไทยเนี่ยเยอะมากครับ พวกเขาแค่ไม่มีพื้นที่ของตัวเอง ไม่มีที่นั่ง ไม่มีบรรยากาศ ไม่มีร้านที่เสิร์ฟชาไทยโดยเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยบทเรียนแรกก็คือ โอกาสทางธุรกิจมีเสมอถ้าคุณช่างสังเกต และอย่าสรุปไปเองจนกว่าจะเห็นความจริงจากตลาด พอคุณรัฐได้ข้อมูลแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้เริ่มลุยทันทีนะครับ แต่เริ่มทดสอบตลาดก่อน โดยการขายแบบ pre-order ทางออนไลน์ครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือขายเกลี้ยงทุกล็อต ทั้งๆที่ราคานะครับอยู่ใน range ประมาณ 100 บาท สูงกว่าชาไทยทั่วไปหลายเท่า และนี่คือสัญญาณสำคัญนะครับที่บอกว่าคนที่พร้อมจ่ายมากกว่าเพื่อคุณภาพที่ดีกว่าเนี่ยมีอยู่จริงและตลาดนี้สามารถไปได้ เธอเลยตัดสินใจเปิดหน้าร้านที่ M Quartier ครับ เพราะเธอได้สำรวจและวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วว่าคนที่ยอมจ่ายหลักร้อยเพื่อชาแก้วหนึ่งเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนทำงานอะไรใช้ชีวิตอยู่แถวไหน ซึ่งผลตอบรับดีมากๆครับ ไม่มีใครเลยที่บ่นว่าแพง เพราะมันมีทั้งบรรยากาศ packaging และคุณภาพของรสชาติ บวกกับการวาง positioning ของแบรนด์ที่ทำให้คนกินเนี่ยรู้สึกว่าแก้วเนี้ยไม่ใช่แค่ชา แต่มันคือประสบการณ์ เพราะฉะนั้นครับบทเรียนที่ 2 ก็คือ ธุรกิจจะดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวว่าขายถูกหรือแพง แต่อยู่ที่เรารู้จักลูกค้าเป้าหมายเราดีพอหรือเปล่า พอยอดขายเติบโตเนี่ยเธอก็เริ่มขยายสาขาครับ โดยใช้ระบบหลังบ้านเหมือนกันหมด เน้นควบคุมมาตรฐานจากครัวกลาง เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าการันแก้วไหนก็เหมือนกันทุกที่ ปัจจุบันเนี่ยมีถึง 15 สาขาครับ และสามารถสร้างรายได้ถึง 160 ล้านต่อปี ภายในระยะเวลาแค่ 5 ปีเท่านั้น แล้วตอนนี้เนี่ยกำลังขยายสาขาไปต่างประเทศด้วย บทเรียนสุดท้ายก็คือการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่แค่สร้างของอร่อยครับ แต่ต้องรู้ว่าเราคือใครในใจลูกค้า และจะสร้างมูลค่าให้แบรนด์ได้อย่างไร ใครที่ชอบเรียนรู้จากเคสธุรกิจจริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Top 1% เอาไว้เลยนะครับ